มันไม่มีอะไร
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับหลังจากที่เรามาเปิด
แบบว่ามันไม่แน่นนะ จับพยายามจับด้านข้าง
การทำงานนะครับเป็นวันแรกๆนะครับของปีนี้นะครับ หลายคนก็คงจะได้มีโอกาสพักผ่อนนะครับ ปีนี้ก็ขอเป็นปีที่ดีนะครับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งนี้นะครับภาคประชาชนในฐานะที่เราเป็นพรรคการเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเวลานี้นะครับ เราขออาสานะครับในการเป็นรัฐบาลเราขออาสานะครับในการนำนโยบายกว่า 200 นโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับ ฝากด้วยครับฝากเบอร์ 4 นะครับสำหรับเขตนี้นะครับทนายเก่งเบอร์ 4 ศุภกรนะครับฝากด้วยนะขอบคุณจ้าขอบคุณมากเลยครับฝากเบอร์ 4 ทนายเก่งศุภกรนะครับฝากพรรคประชาชนเบอร์ 46 นะครับ เลือกตั้งครั้งนี้เลือกให้พวกเราชนะให้ขาดนะครับ เลือกให้มั่นใจว่าเราจะเป็นรัฐบาลกาเบอร์ 4 ทนายเก่ง ฝากด้วยครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับ ผมรังสิมันต์โรมนะครับสวัสดีครับโรงแรมตรังโรงแรมตรัง ฝากด้วยนะครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับสวัสดีตอนเช้าพี่น้องนะครับประชาชนที่เคารพรักนะครับที่สัญจรไปมานะครับฝากด้วยนะพี่ชายพรรคประชาชนนะ เบอร์ 4นะครับเบอร์ 4ถึงเวลานะครับที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงร่วมกัน การเมืองไทยวันนี้เราต้องการความเปลี่ยนแปลงนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะฝากพรรคประชาชนนะครับเบอร์ 4นะครับเบอร์ 4พรรคประชาชนเบอร์ 4นะครับ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องประชาชนก่อนหน้านี้นะครับได้มอบความไว้วางใจ ให้กับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกทนายเก่งครั้งที่แล้วนะครับและก็ที่สำคัญคือบัตรบัญชีรายชื่อ ซึ่งบัตรบัญชีรายชื่อนะครับเราได้คะแนนอย่างท่วมท้น มากๆนะครับในรอบที่ผ่านมาครั้งนี้นะครับขอโอกาสเลือกพวกเราทั้งสองใบครับเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบเพื่อให้พวกเรานะครับสามารถไปเป็นรัฐบาล การเป็นรัฐบาลครั้งนี้นะครับจะเป็นความเปลี่ยนแปลงให้ปี 2569 นะครับเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงของการเมืองไทยให้ปี 2569 นะครับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ประเทศไทยนะครับจะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันอีกต่อไป ฝากด้วยนะครับฝากเบอร์ 4 นะครับเบอร์ 4 นะครับ ฝากด้วยนะครับ ช้าลงนิดหนึ่งนะครับช้าลงนิดหนึ่งโอเคสวัสดีครับผมรังสิมันต์โรมครับวันนี้มากับทนายเก่งเบอร์ 4 นะยังไงฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากทุกท่านนะครับให้ปีนี้เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงครับเลือกรัฐบาลพรรคประชาชนนะฮะฝากด้วยนะครับกาพรรคประชาชนทั้งสองใบนะครับ เพื่อความเปลี่ยนแปลงนะครับ 2569 ประกาศกันให้ชัดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราจะปราบปรามทุนสีเทาเป็นปีที่เราจะปราบปรามยาเสพติดเป็นปีที่เราจะปราบปรามสแกมเมอร์เป็นปีที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน พี่น้องครับที่ผ่านมาเลือกตั้งกี่ครั้งเหมือนกันนะครับจากใครก็แล้วแต่นะครับที่สลับกันไปมาทุกคนเหมือนกัน ความแตกต่างเดียวที่จะเกิดขึ้นได้คือพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่พรรคนี้ พี่น้องครับลองนึกดีๆถ้าไม่ใช่พรรคส้มเป็นรัฐบาลเป็นพรรคการเมืองอื่นที่เป็นรัฐบาลสุดท้ายหน้าตาของรัฐมนตรีก็เหมือนเดิม แค่อาจจะสลับที่นั่งแต่ชื่อเดิมคนเดิมๆที่มันมีอำนาจรัฐ และสุดท้ายเขาทำให้ประเทศไทยไปได้ไกลแค่ไหนก็ไปได้เท่าเดิม ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าพี่น้องรู้สึกว่า วันนี้ตรังต้องดีกว่านี้ประเทศไทยต้องดีกว่านี้เงินภาษีของพี่น้องต้องถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพกว่านี้สิ่งที่เรากำลังพูดมาทั้งหมดเป็นโลกอนาคตเป็นความฝันที่เราเชื่อว่าทำได้แต่ไม่สามารถทำได้ด้วยคนเก่าๆและวิธีการเก่าๆดังนั้นครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ผมขอร้องให้พี่น้องชาวตรังนะครับได้เปิดโอกาสให้กับคนหน้าใหม่ได้เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถทำร่วมกันได้ ดังนั้นครับเฮียฝากด้วยนะฝากพรรคประชาชนเบอร์ 4นะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดฝากด้วยนะเบอร์ 4นะเบอร์ 4ขอบคุณครับสวัสดีครับเฮียครับเบอร์ 4นะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์ 4นะผมรังสิมันต์ โรม วันนี้อยู่กับศุภกรเบอร์ 4นะฮะเบอร์ 4สวัสดีจ้า ฝากด้วยนะฝากพรรคประชาชนเบอร์ 4นะครับขอบคุณมากเลยนี่แหละครับ ทุกการโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจให้เรามากทำให้เรามีพลังในการสู้ต่อขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้เรียกว่าเกินคาดนะครับพี่น้องชาวตรังนะครับให้การสนับสนุนพรรคประชาชนนะครับอย่างท่วมท้นเราดีใจอย่างมากนะครับ รอบนี้นะครับขอให้พี่น้องช่วยกันเลือกพวกเราให้ถล่มทลาย รอบที่แล้วนะครับถ้าใจเต็มดวงมี2ห้องนี่เราได้ห้องหนึ่งแล้วนะครับขออีกห้องหนึ่งฮะ เลือกศุภกร แล้วก็เลือกพรรคประชาชนไปพร้อมๆกันทั้ง2ใบ เอาให้พวกเราชนะอย่างถล่มทลายเพื่อให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ วันนี้เราต้องการความเปลี่ยนแปลงครับรัฐบาลแบบเดิมนะครับจะพรรคการเมืองไหนนักการเมืองคนไหนนะครับมันก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับวันนี้ถึงเวลาที่เรานะครับจะร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วครับอาม่าครับฝากด้วยนะ ฝากพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนสวัสดีครับพี่ชายขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะผ่านไปผ่านมานะฮะ สามารถโบกมือทักทาย ร่วมกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานเป็นกำลังใจให้พวกเราในการหาเสียงนะครับ วันนี้เรามุ่งสู่การตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนครับ เรารู้ว่าโจทย์นี้ไม่ง่ายแต่เรารู้ว่านี่คือทางรอดเดียวของประเทศนี่คือนะครับอนาคตใหม่ที่เราอยากจะสร้างนี่คือสังคมใบใหม่ที่เราอยากเห็น ดังนั้นฝากพี่น้องชาวตรังนะครับช่วยกันบอกต่อนะครับรักเราชอบเราเลือกเราไม่พอฮะต้องบอกต่อเพราะการบอกต่อหมายถึง เรานะครับจะมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นพรรคประชาชนเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำการเมืองแบบซื้อเสียง เราคือพรรคการเมืองที่ทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมา ดังนั้นนะครับเมื่อเราไม่ซื้อเสียงก็จะไม่มีการถอนทุน เมื่อไม่มีการถอนทุนเงินภาษีของพี่น้องประชาชนก็จะถูกใช้ในการพัฒนาประเทศชาติอย่างครบถ้วนอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนอยากเห็นการบริหารราชการแผ่นดินที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมานะครับเกิดขึ้นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมคิดว่าพรรคประชาชนคือคำตอบครับฝากด้วยนะครับผมรังสิมันต์โรมวันนี้อยู่กับศุภกรเบอร์ 4นะฮะศุภกรเบอร์ 4ฝากด้วยนะฝากเบอร์ 4ด้วยนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์ 4ด้วยนะพรรคประชาชนนะ ขอบคุณมากเลยโอ้มีของฝากให้เราด้วยขอบคุณนะ ได้เลยครับขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับนี่แหละครับทุกกำลังใจที่ให้กับเรา มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้เรามีพลังในการทำงานต่อไปนะครับฝากด้วยนะพี่ชายฝากด้วยนะครับคุณลุงพี่สาวฝากด้วยนะเบอร์ 4นะเบอร์ 4นะ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมทนายเก่งนะครับ เบอร์ 4นะครับ
เบอร์ 4 นะ
วันนี้มาขึ้นรถแห่นะครับ คุณรังสิมันต์โรมนะครับ ขอโอกาสสวัสดีครับสวัสดีครับ เบอร์ 4นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะเป็น วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วประเทศนะครับ ขอโอกาส พรรค ประชาชนนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศสักครั้งนะครับ ทุกพรรคการเมืองเคยมีโอกาสเข้าไปมีอำนาจในการบริหารประเทศมาหมดแล้วนะครับ แต่ไม่เคยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เหลือพรรคการเมืองเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้รับโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอโอกาสนะครับ ให้พรรคประชาชนนะครับ ได้มีโอกาสสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ไปทำหน้าที่บริหารประเทศนะครับ ด้วยนโยบาย นะครับ หลายๆนโยบาย ที่ตอบรับกับคนทุกช่วงวัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เบอร์4นะครับเบอร์4วันนี้มาคุณรังสิมันต์โรมนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่กินติ่มซำอยู่ร้านเจนุกนะครับ ฝากเบอร์4ทนายเก่งด้วยนะครับ ขอโอกาสให้เราได้เป็นรัฐบาลนะครับให้เราไปจัดการปัญหาสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีนะครับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่ฉุดรั้งประเทศนะครับทำให้ภาษีของเรา ไม่ได้ใช้อย่างถูกต้องนะครับ ใช้ อย่าง ไม่มีประสิทธิภาพนะครับขอโอกาสนะครับให้พรรคประชาชนได้เข้าไปมีอำนาจนะครับบริหาร พรรคประชาชนเบอร์46นะครับ กลับไปที่ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เบอร์4นะครับ
โอ้สวัสดีครับพี่โอ้น่ารักมาก คุณรังสิมันต์โรมนะครับมาเยี่ยมพี่น้องชาวตรังโอ้โหน่ารักมากเลย FC ตัวแท้นะครับโอ้โหเสียดายมากไม่ได้ลงไปถ่ายรูปเนาะ มีเวลาจำกัดพี่เดี๋ยวค่อยเจอนะครับพี่นะ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับเบอร์สี่อย่าลืมนะครับเบอร์สี่ทนายเก่งนะครับทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดนะครับมาเยี่ยมเยียนทักทายพร้อมกับรองหัวหน้าพรรคนะครับวันนี้มาเยี่ยมชาวตรังนะครับคุณรังสิมันต์โรมนะครับอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านติ่มซำนะพงโอชา2นะครับพี่น้องครับ ใครอยากเจอคุณโรมนะครับพงโอชา2นะครับพงโอชา2นะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเราจะไปที่ร้านนั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอคุณโรมได้เลยนะครับสวัสดีครับโอ้ FC เยอะมากโอ้สวัสดีครับ พาที่นีติ่มซำนะครับเดี๋ยวเที่ยวหลังก็มาเว้มาที่นี่บ้างแล้ว พาที่นีติ่มซำนะครับสวัสดีครับคุณโรมอยู่บนรถนะครับคุณโรมอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวคุณโรมจะไปเจอที่โน่นนะครับ ติ่มไอพงโอชานะครับขออนุญาตนะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวมาเที่ยวหลังมาที่นี่ <laughs> โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยปื้มพูดไม่ออกเลย ตื้นตันใจ โอ้ยดีใจมากดีใจมากแฟนครับ เบอร์สี่อย่าลืมนะครับเบอร์สี่นะครับทนายเก่งศุภกรสุวรรณบัตรฝากด้วยนะครับเที่ยวนี้ต้องให้เบอร์สี่นะครับ พรรคประชาชนครับไปทำหน้าที่นะครับเพื่อไปโหวตยกมือให้หัวหน้าเทงนะครับไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องครับ วันนี้นะครับนโยบายของพรรคประชาชน ได้รับการตอบสนองจากสังคมจำนวนมากนะครับ ได้รับการตอบสนองจากสังคมจำนวนมากหลายหลายนโยบายโดยเฉพาะในเรื่องทุนสีเทา นะครับเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของธุรกิจออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆมากมายพี่น้องครับวันนี้นะครับโอกาสของพ่อแม่พี่น้องมาถึงนะครับ จังหวัดตรังเขต1เบอร์4พี่น้องครับ จังหวัดตรังเขต1เบอร์4ผลักดันสนับสนุน ลงคะแนนกาหมายเลข4นะครับกาหมายเลข4วันที่8กุมภาพันธ์พี่น้องครับอย่าลืมเข้าคูหากาหมายเลข4ทนายเก่งนะครับ ศุภกรสุวรรณหมัด นะครับน้องเก่งของเรานะครับวันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับมีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์บัณฑิตจบกฎหมายนะครับวันนี้อาชีพทนายความ นะครับมีอาชีพทนายความและพร้อมที่จะทำหน้าที่ ครับเบอร์4ครับคุณโรมรังสิมันต์โรมอยู่บนรถนะครับคุณรังสิมันต์โรมอยู่บนรถวันนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวตรังนะครับในนามของพรรคประชาชน พรรคประชาชนมาทักทายพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครตรังนะครับ หมายเลข4นะครับ ทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดฝากหมายเลข4ด้วยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเจอกันที่ร้านพงประชา2นะครับร้านพงประชา2ท่านใดที่อยากเจออยากทักทายอยากถ่ายรูปครับ รองหัวหน้าพรรคคุณโรมนะครับวันนี้เจอกันได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเจอกันได้ที่พงโอชา2นะครับ เจอกันได้เลย เอาวันนี้ครับพี่วินสวัสดีครับฝากหมายเลข4ด้วยครับพี่ ฝากหมายเลข4ด้วยนะครับทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดครับพี่ ครับร้านอาหารตามสั่งนะครับขวามือหมายเลข4นะครับฝากทนายเก่งด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากทนายเก่งด้วยนะครับสวัสดีครับหมายเลข4ครับผมฝากทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ คุณรังสิมันต์โรมนะครับวันนี้อยู่บนรถนะครับพร้อมกับทนายเก่งเบอร์4นะครับเขต1จังหวัดตรังนะครับเบอร์4เขต1จังหวัดตรังนะครับทนายเก่งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับฝากด้วยนะครับพี่ครับขายผลไม้ข้างทางนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับบนรถนะครับ2561นะครับมด2561สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับทางขวามือนะครับพี่กำลังล้างแอร์อยู่เหรอครับสวัสดีครับฝากหมายเลข4ด้วยนะครับที่ร้านลิชชี่นะครับลิชชี่นะครับฝากด้วยครับพี่ ฝากหมายเลข4ทนายเก่งด้วยนะครับ8คูหาเข้า อย่าลืมนะครับเข้าคูหาไปวันที่8 กุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมเข้าคูหากาหมายเลข4นะครับวันนี้ครับพี่ร้านบะหมี่หมูแดงนะครับร้านโกอู๊ดนะครับโกอู๊ดบะหมี่หมูแดงครับพี่ฝากหมายเลข4ทนายเก่งด้วยนะครับวันนี้ รองหัวหน้าพรรคมาอยู่บนรถนะครับคุณโรมนะครับคุณรังสิมันต์โรมอยู่บนรถนะครับเดี๋ยวเจอที่ร้านพงประชาพี่ พงประชานะครับสวัสดีครับพี่ หมายเลข4อย่าลืมนะครับ หมายเลข4ทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดครับ เอาร้านช็อปเพิ่มพูนนะครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับนั่งหน้าร้านส้มแจครับพี่หมายเลข4อย่าลืมทนายเก่งนะครับหมายเลข4ครับสวัสดีครับพี่อย่าลืมนะครับหมายเลข4พรรคประชาชนหมายเลข4นะครับเขต1นะครับหมายเลข4ครับพี่ เอาร้านไทยจัวนะครับ วันนี้พรรคประชาชนนะครับนำโดยคุณรังสิมันต์โรมนะครับอยู่บนรถนะครับคุณรังสิมันต์โรมอยู่บนรถนะครับฝากด้วยนะครับหมายเลข4ทนายเก่งศุภกรสุวรรณหมัดนะครับวันนี้คุณโรมอยู่บนรถนะครับฟังเสียงคุณโรมหน่อยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวตรังที่เคารพรักทุกท่านครับ ยังไงฝากด้วยนะฝากทนายเก่งด้วยนะครับเบอร์4นะครับรอบที่แล้วนะครับคะแนนบัญชีรายชื่อเรา 30,000 กว่า คะแนนสสเขตเรานะครับ 17,000 กว่า รอบนี้ขอทั้ง2ใบเลยฮะขอทั้ง2ใบนะครับเรามั่นใจว่าเราจะมีโอกาสชนะแน่นอนครับ ครั้งนี้ขออย่าแบ่งปันให้ใครครับเลือกเราทั้งสองใบเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนครับฝากไว้นะเราจะได้เอานโยบายกว่า200นโยบายนะครับไปทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งสส แต่ครั้งนี้คือการเลือกระหว่าง รัฐบาลแบบเดิมกับรัฐบาลแบบใหม่ รัฐบาลแบบใหม่ที่จะนำโดยพรรคประชาชนนะครับฝากด้วยนะ ครั้งนี้เอากันให้ชัดรัฐบาลแบบเดิมหรือรัฐบาลแบบใหม่เอากันให้ชัดเลือกพรรคประชาชนได้รัฐบาลแบบใหม่แน่นอนนะครับฝากด้วยนะฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะ พรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนฝากด้วยจริงๆฝากทุกคนนะครับช่วยกันบอกต่อ เรานะครับ เชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะครับว่าถ้าเราตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนได้นะครับ เราสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับเราเห็นอยู่แล้วว่า แต่ละอย่างนะครับแย่อย่างไร วันนี้การเมืองไทยนะครับเราต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงร่วมกันนะครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตรังทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนอำเภอเมืองเขต1จังหวัดตรังนะครับ ในวันนี้ครับพรรคประชาชนมาแล้วนะครับ จังหวัดตรังพร้อมด้วยคุณรังสิมันต์โรมครับ คุณรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ คือทนายเก่งครับ ทนายเก่งหมายเลข4ครับ เข้าคูหากาทนายเก่งนะครับ ส่งคนเก่งเข้าสภานะครับ ในวันนี้ครับพรรคประชาชนประกาศจุดยืนสำคัญนะครับเราพร้อมแล้วที่จะเป็นรัฐบาลครับพรรคประชาชนพร้อมแล้วที่จะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับและพรรคประชาชนนะครับพร้อมที่จะปราบสแกมเมอร์ทุกรูปแบบนะครับและพร้อมที่จะปราบทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับจังหวัดตรังนะครับเขตเลือกตั้งที่1นะครับเข้าคูหากาทนายเก่งนะครับทนายเก่งหมายเลข4 ครับ
โรงพยาบาลตรังไม่ได้ผ่านนะ
หมายเลขจำง่ายๆครับ446ครับ446 4กาทนายเก่งครับ46กาพรรคประชาชนครับส่งคุณรังสิมันต์โรมเข้าสภาส่งนายทนายเก่งเข้าสภานะครับ ในวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จังหวัดตรังนะครับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ประเทศไทยนะครับและจังหวัดตรังนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสิริบันนะครับ
ระบบปัญหาซ้ำซากเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสแกมเมอร์ครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทุจริตคอร์รัปชันครับในวันนี้ครับ พรรคประชาชนขออาสานะครับในการแก้ไขปัญหาซ้ำซากเหล่านี้นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าคูหากาทนายเก่งหมายเลข4นะครับแล้วก็กาพรรคประชาชนหมายเลข46ครับ
โปรดเลือกทนายเก่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวตรังที่เคารพรักนะครับ ผมรังสิมันต์โรมครับ ฝากด้วยนะ ฝากพี่น้องชาวตรังนะครับ เลือกทนายเก่งด้วยนะครับ ฝากด้วยจริงๆ นี่คือโอกาสแห่งความเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับเราอยู่กับแบบเดิม มานานแล้วนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะทำให้ปี 2569 เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงครับ วันนี้รัฐบาลประชาชนเราพร้อมเรามีมืออาชีพพร้อมทำงาน เรามีนโยบายนะครับ ตั้งแต่แรกคลอดนะครับ ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ผู้สูงอายุจะได้รับการดูแล สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดมาเป็นอย่างดีทำงานมาเป็นอย่างเรียกว่าหนักมากนะครับ ดังนั้นฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกๆคนนะครับ เลือกพรรคประชาชนเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศไทยทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ตลอด 7 ปี ที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม อยู่ในการเมืองและสามารถบอกกับพี่น้องได้ก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาสำคัญ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ เราอยู่แบบนี้มาเป็นเวลานาน ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำไปจนถึงนะครับ ปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีพื้นฐานมาจากการที่ทุจริตคอร์รัปชันทำลายประสิทธิภาพของระบบราชการ จนทำให้เวลาที่เรามองไปที่เหตุการณ์อย่างหาดใหญ่เนี่ยนะครับ วิกฤตมันจึงกลายเป็นสุดยอดวิกฤต เพราะ การที่ระบบราชการต่างคนต่างทำงาน ดังนั้นนะครับพรรคประชาชนในฐานะที่เราเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการปฏิรูปโครงสร้างราชการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจังหวัดตรังนะครับมากับทนายเก่งข้างๆผมนี่เลยนะครับฝากเบอร์4ด้วยนะครับคุณป้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดังนั้นนะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาชนนะครับที่เราต้องการปฏิรูป ระบบราชการนะครับ พอกันทีนะครับกับการที่ต่างคนต่างทำงานนะครับพอกันทีนะครับกับการที่แต่ละคนแต่ละฝ่ายนะครับแยกกันทำงานโดยที่ไม่ได้สนใจถึงผลประโยชน์ของประชาชน พรรคประชาชนเราเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะครับในฐานะที่เราผ่านการทำงานในสภามาเป็นเวลาหลายปีนะครับ
บอกมันกลับไปเลย
เรายืนยันว่าเราทำงานได้แน่นอนและเรามีความพร้อมโดยเฉพาะในยุคแห่งดิจิทัลนะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิจะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดีที่สุดนี่คือนายกนะครับที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเป็นอย่างมากดังนั้นนะครับการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งเป็นภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยี
บอกคนที่ว่ากลับไปเลยอย่าใจ บอกคนที่ว่ากลับไปเลยอย่าใจ
ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พรรคประชาชนเนี่ยเรายืนยันว่าสแกมเมอร์นะครับจะต้องถูกจัดการจะต้องถูกปราบปราม
บอกมันกลับไปเลยเนี่ยรถติด
และรวมไปถึง การยึดอายัดทรัพย์ต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนครับสแกมเมอร์นะครับทำลายเศรษฐกิจไทยนะครับ ปีหนึ่งนะฮะไม่น้อยกว่าแสนล้านบาทนะครับวันหนึ่งนะครับไม่น้อยกว่า100 ล้านบาทปัญหาเหล่านี้นะครับที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าไทยเทามีส่วนสำคัญ ดังนั้นนะครับพรรคประชาชนเราจะไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นเราไม่กลัวต่อนะครับเราพร้อมชนไม่มีใครใหญ่เกินชนนะครับดังนั้นครับเชื่อมั่นในพรรคประชาชนการปราบปรามคอร์รัปชันจะต้องหมดไปภายใต้รัฐบาลของพรรคประชาชนฝากด้วยนะครับฝากเบอร์4ทนายเก่งเบอร์4ทนายเก่งฝากด้วยนะครับ
บอกกลับมาเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตรังทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์4นะครับจากพรรคประชาชนนะครับผมทนายเก่งนะครับแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะครับวันนี้มาขอโอกาสนะครับ รับใช้พี่น้องนะครับเป็นสส ของพรรคประชาชนนะครับขอโอกาส เลือก ทนายเก่งนะครับเบอร์4และเลือกพรรคประชาชนนะครับเบอร์46ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังทุกท่านนะครับ ผมทนายเก่งนะครับเบอร์4นะครับฝากเบอร์4ไว้ด้วยนะครับขอโอกาสให้เราได้ไปเป็นรัฐบาลนะครับให้ได้ ไปบริหารประเทศนะครับ ที่ผ่านมานะครับเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับปัญหาคอร์รัปชันนะครับปัญหาสแกมเมอร์นะครับ ปัญหาทุนเทานะครับ แก๊งอาชญากรข้ามชาตินะครับปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่ ทำลายนะครับสังคมไทยนะครับเงินเทาเหล่านี้เข้ามาในประเทศนะครับเข้ามาทำลาย ผู้ประกอบการนะครับ รายเล็กรายย่อยนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับธุรกิจกิจการร้านอาหารโรงแรมนะครับ เราอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับขอโอกาสนะครับพรรคประชาชนนะครับ ขอครับคุณโดม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับ ผมรังสิมันต์โรมนะครับ ฝากทนายเก่งด้วยนะ ฝากเบอร์ 4ทนายเก่งด้วยนะครับ เลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เลือกทนายเก่ง เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่ออยู่ที่
เลือก เพื่อไปเป็นอะไรฮะไปเป็นรัฐบาลประชาชน
พงโอชานะครับจะพาคุณลมไปกินอาหารที่พงโอชานะครับ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะรอบที่แล้วคะแนนบัญชีรายชื่อเราดีมาก
ใครอยากเจอสามารถตามมาได้นะครับ
ขอให้ทั้งสองใบมีเท่าๆกันนะครับเราจะได้มีสสเยอะๆในการไปตั้งรัฐบาลประชาชนนะครับฝากด้วยนะเบอร์
เดี๋ยวเราจะไปแวะรับประทานอาหารที่ร้านพงโอชาสาขา 2นะครับ พงโอชาสาขา2 นะครับใคร
4นะครับ เบอร์ 4นะ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ว่างมาเจอกันได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ฝากเบอร์ 4ด้วยนะครับทนายเก่งวันนี้มากับคุณรังสิมันต์โรมนะครับขอโอกาสให้พวกเราได้เข้าไปทำงานสักครั้งนะครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะถึงแล้วครับเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
พี่น้องเคยให้โอกาสนะครับ ทุกพรรคการเมืองนะครับ กับทุกคนแล้วนะครับที่